เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับ
แหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ว่าแต่ นี่เป็นเงินพี่เหรอคะ
ใช่จ้ะ เงินพี่เอง
ฉันว่า เราสองคนไปหาที่ลับๆคุยกันดีกว่าไหมคะ
ได้สิ ได้อยู่แล้ว ไป
ปกติเนี่ย พี่ชอบกินอะไรเหรอจ๊ะ
พี่กินได้ทุกอย่างเลยครับ
ไม่ต้องบอก